ช็อกโกโทสบริษัทช็อกโกโทสจำกัดค่ะก็จริงๆแล้วตรงนี้เราก็มีหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ในที่นี้ด้วยนะคะก็คือสถานีวิทยุนะคะของที่นี่แล้วก็
พาณิชย์จังหวัดสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
พาณิชย์จังหวัดด้วยนะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็อยู่ที่นี่นะคะก็แล้วก็มีสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลาด้วยนะคะก็มีหลายหน่วยงานที่อยู่แล้วก็มีสื่อมวลชนที่อยู่ทีนี้ก่อนอื่นขอเป็น กล่าวโดยทางเอ่อทางคุณนุกนะคะเจ้าของ ผลิตภัณฑ์เลยอะค่ะว่า เล่าความเป็นเอ่อเป็นยังไงบ้างคะท่านท่านรองนะคะ
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านรองมากนะครับ ที่จะมาช่วยให้ความรู้กับกลุ่มของเรานะครับ ในการเตรียมจัดส่ง หรือว่าการส่งสินค้าออกไปต่างประเทศนะครับ ก็ความเป็นมาของกลุ่มเรานะครับ เราก็เริ่มต้นมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วครับ ก็เริ่มจากที่ ราคายางพาราตกต่ำเพราะว่าที่ที่บ้านก็คือมีสวนยางนะครับ ก็คือทำสวนยางเป็นอาชีพเสริมด้วย ส่วนหนึ่งก็ แล้วก็อันดับสองก็คือสวนยางเนี่ยมันใกล้ครบอายุตัด เราก็ คิดจะหาพืชทดแทนที่ว่าอ่ามันจะมามาแทนการปลูกยางได้ เพราะหนึ่งก็คือ ยางพาราเราไม่สามารถแปรรูปเองได้นะครับสอง ยางพาราเนี่ยราคามีแนวโน้มก็คือตกต่ำลงเรื่อยๆอยู่แล้ว เพราะว่ากาแฟเท่าไหร่ แล้วก็สวนของเราเนี่ยอยู่ใกล้มาเลเซีย ซึ่งมาเลเซียเนี่ยเขาเป็นผมจบวิศวกร ด้านหุ่นยนต์อยู่แล้ว เราก็เริ่มมองหาการแปรรูปว่าในไทยเนี่ยจะมีเครื่องแปรรูปให้เราหรือเปล่า แล้วก็ โอ้เพราะว่าเราก็ไม่อยากไปยังไงไปแย่งตลาด
คะแล้วพอมาเรามาสงขลาก็หลายรอบ แต่ว่าสินค้าโกโก้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในใจเลย จะบอกนุกว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าไม่ใช่ไม่อยู่ในใจนะคะ คือไม่ทราบเลยว่า มีการผลิตโกโก้ในจังหวัดนี้ แล้วแถมฟังนุกเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห มีการเพิ่มมูลค่าแปรรูปหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะเรียนพี่น้องอย่างนี้ค่ะว่าทำไมกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งสังกัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ฟังชื่อแล้วคงห่างไกลมากเลยว่ามาทำอะไรนะคะ อยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่ากรมเราเนี่ยที่ลงมาครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์นะคะ เราจับมือกับทางสภาเกษตรกรแห่งชาติ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านรัตนะนะคะ ท่านเป็นเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติท่านลงพื้นที่มากับกรมเจรจาตลอดเวลานะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อมาสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้กับ เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการ ให้ทราบว่าจะสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นะคะ เพื่อที่จะขยายตลาดนอกจากตลาดในประเทศที่เข้มแข็งแล้ว พัฒนาสินค้าจะเพิ่มเติมองค์ความรู้อย่างไรแล้ว ก็จะสามารถใช้อาวุธอันหนึ่งที่กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ย ไปเปิด เจรจากับประเทศต่างๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เอ่อน้องนุกอาจจะทราบมี สิบแปด ประเทศ ซึ่งหนึ่งในที่นุก mention บ่อยๆ เมื่อกี้มาเลเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียน ซึ่งอัตราภาษีก็เป็นศูนย์แล้ว
พี อาร์ ใหญ่อยู่ที่นี่ น้องจอมไปไหนแล้วน้องจอมจอมซ่าเอออยู่นี่อยู่นี่ คือจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนี่นะครับไม่ได้มาเรื่องโกโก้ ไม่ได้มาเรื่องโกโก้หรอกนะครับแต่ว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย สถานการณ์ ของโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วโดยเฉพาะ คนนี้แหละครับ เขาไปเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่อง การค้าเสรีหรือเราเรียกว่า เอฟ ที เอ เอฟ ที เอ ซึ่งต่อไปนี้ เอฟ ที เอ เนี่ยมันจะ มีมาตรการกีดกันทางภาษีไม่ได้ ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยห่วงว่าเออพอ เอฟ ที เอ ปั๊บเนี่ยมันเป็นทั้งวิกฤต มันเป็นทั้งโอกาสให้กับเกษตรกรไทย ผมเนี่ยในฐานะเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ
ใช่ของเราก็คือตอนนี้ทำ
ตอนนี้ผมมองว่าประมาณหมื่นไร่ครับ
ก็คือตอนนี้
แต่ว่าปัญหาของเกษตรกรที่ผมฐานะที่เป็นตัวแทนของของชาวบ้านที่ปลูกโกโก้ครับ
คือจะ
เหมือนวันนี้นะอาจารย์ผมครับ
ได้เลย
นายนิรันดร์นิคมรัตน์นะครับ เราก็หาวิธีการว่าหลังจากนี้
นี่เป็นคราฟโซดาครับโซดาใช้เปลือกโกโก้ผสมกับน้ำตาลโตนด
พี่น้องที่ปลูกโกโก้ เรามีที่จุดที่จำหน่ายโกโก้ แต่ว่าที่ผ่านมาครับ
ก็จะใช้ความหวาน
ในเรื่องการจำหน่ายโกโก้
ให้
เราก็ถกเถียงในที่ประชุม
ก็
เพราะผมเป็นประธานเครือข่ายเกษตรกรสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง
เราก็ให้โซดามาทำเป็น ให้ชิมก็เดี๋ยวชิมเลย
ของอำเภอนาทวีการยางแห่งประเทศไทยอำเภอนาผมเห็นว่าเขาตรงนี้มันได้
ก็
เวลาผมแนะนำ
ก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะจับตัวประกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะไล่ไปที่ตัวประกันเกี่ยวข้องหรือว่า เอ่อส่ง
สวยไหม